สวัสดีค่ะ สวัสดีวันเสาร์ สวัสดีวันเสาร์ อยู่ในป่าคือเก่า ออกมาย่าง มาย่างออกกำลังกาย มาเดินออกกำลังกายนะคะ ตรงนั้นก็ทางไปอะไรก็ไม่รู้ เขาเอาฮั้วกั้นไว้ แสดงว่าบ่ให้ไป เฮาก็มาทางนี้ ดอกหญ้าขึ้นข้างทาง สีเหลืองสวยมาก ดอกหญ้าเด้อันนี้ ดอกหญ้า ไป เบิ่งความสวยของธรรมชาติในป่า บ่รู้ว่าดอกอิหยังก็งามอยู่เด้ ดอกน้อยๆ น้อยๆ แต่งาม อันนี้ก็สีเหลือง ข้าวยากหมากแพง เงินทองไม่พอใช้ ไปต่อ ไปเลย ใส่เบิ่ง ข้างทางมันสิมีดอกหญ้าขึ้นเต็ม เนี่ย สวยปะ ดอกหญ้า สวยไหม สวยงาม ตลอดข้างทางที่มาย่างเนาะค่ะ มันก็สิมีดอกสีเหลืองอันนี้ สวย ออกกำลังกายและชมดอกไม้นะจ๊ะ โอ้ เบิ่งนี่ ไปต่อ ดอกอะไรเสียบไว้ในรู มาเซาฮ่ม <laughs> เซาฮ่มในต้นไม้ใหญ่นี่เด้อบัดนี้ ไปละ บาย See you next time.